สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ ป๊าด เบิ่งยายเซียรมาแต่ไส พุ้น โอ้ย พุ้น พุ้น ป๊าด พุ้น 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 ปื๊ด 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 มาแต่ไสอ่ะ ป๊าด
มาหอยอ่อมกินมื้อแลงแซ่บ
ได้บ่
หอยขั่วอ้วน
หึ
นี่
เอาไปขั่วเอาติ
เออ
อ๋อ นี่ก็ไปขั่วอยู่ไส
แคมทางนี่
อ๋อ แบบเขาขั่วมื้อนั้นบ่
เออ นี่แหละ แล้วพาไปขั่ว
เอา คือว่าสิไปอันงมหอยอัน
งมแล้วพาไปขั่ว มันแซ่บเนาะ ให้เราสามตัว
นี่ก่อน
นี่นะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แช่น้ำ
แช่น้ำไว้ อ่อมผักกระจอนมื้อแลง
โอเค เอา
นี่
ไป มื้อแลงจะกินพี่น้อง
นี่คืออ่อมหอยมื้อแลง
อ่อมหอย อ่อมหอย โอ้ ไปขั่วเอาอะติ
เออ เออ หอยมันแซ่บ มันบ่ขม
เพื่อสิได้หน่วยหนึ่งแม่นบ่
โอ้ย เจ้าเหรอ นี่ที่เราเป็นคู่ของบ้าน
ฮะ
ลิง
อ๋อ ต้องเอาแช่ใส่กะละมังนี่บ่บัดนี้
แช่ดินออกเนี่ย ดินออก แช่ไว้ แช่ไว้ พอมาเลยไปเก็บผักมาไว้ก่อน เก็บผัก เก็บผัก
แล้วก็ใส่น้ำหน่อยแท้
ไม่ไหวแล้ว มันซ้ำกัน
มื้อแลงมากินอ่อมหอยครับพี่น้อง
ปนมึงลาบ่ ไม่ถึงอะ ก่อนเห็นเก็บ
เฮ็ดหยังคุณยาย
อันยายจะเอาผักไปขาย
โอ้
ผักปลอดสารพิษเท่านี้ล่ะ
มัดจักบาทนี่
10 บาท
บาท ได้บักหลายหนึ่ง
ขายก็ขายตลาด
เออ ไปขายไสนี่
บ้านเฮาเนี่ย
เขาโทรมาว่ากล้วยหั่น เขาคือว่าจ่ายเงินแล้ว
จ่ายแล้วตัวอร่อย
เออ จังเอาไปให้เรา
แล้วเมื่อไหร่บ่
เมือแล้ว เราเอาว่าฝากไปให้ยายบางแล้วว่ะ
เออ เอาไปให้แม่แล้ว
เออ เดี๋ยวมื้อหลังจังเอาไป
เอาไป
ครับ ผักจอด มัดละ 10 บาทนะครับ ผักปลอดสารพิษ มื้อนี้สิอ่อมใส่อันหอยแม่นบ่
หอย หอย
เออ มื้อแลงกินแซ่บๆ ใส่หลายๆ เด้อผักอะ
เออ ใส่หลายแหละจังแซ่บ
กินแต่ผักเอา ขี้ตอนเช้าเคี้ยวกันนะ <laughs> ยายเซียรจะไปขายผักนะครับ อีกสักครู่ ใส่รถเก๋งไปบ่ ฮะ
เก๋งก็ได้ พาไปนะ
เออ เออ
อาบน้ำอาบน้ำก็มาเนี่ยมา นี่ขัดต้นนี่ขันขายนี่
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
ต้นนี่ขันขาย
โอ้ สิคั้นส้ม
เฮ็ดส้มขาย
ใส่น้ำอีกแหน่ ล้างฮะ
โอ้ย เขาก็ล้างกินอีกแล้วเว้ย
บ่ เอาพี่น้อง
มันบ่มีจานดินเลย
เดี๋ยวสิพายายเซียนไปขายผักแล้ว ขายผักแล้วมาอ่อมหอยครับ ฮะ อิหยัง
จักหนาเนาะ
คอกแล้วไผสิเอาหมูมา
เอาเองตั๊ว เขาสิเวลาเอามาให้บ่ มันดีสิตายตัวเขาให้หั่น ไปเอา ค่อยพาไปเอาดอก มันจะมัดอะ
สอง
สาม สี่ ห้า หก
นะครับ ได้ดอก 100
ซ้ำบ่หลายดอก
80 เนาะ
หกมัด เจ็ดมัด แปดมัดนี่นะซ้ำนี่ก็เอา
เอา อ่ะ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โรงงานส้มผักครับ นี่คือสิเฮ็ดส้มผักไปขายแม่นบ่นี่
แม่น
อันนี้ยังนี่
อ่อม
อ่อมหอย อ่อมหอย
โอ้ อ่อมหอยพี่น้อง สุกแล้วบ่นี่
อันนี้กินเลย
กินหมดแล้วบ่
ย่างมาเด่นอยู่ ชิมครับพี่น้อง ใส่กะปูพร้อมนะ
บ่ กะปูบ่ใส่ ป่นธรรมดากินเลย
โอ้
มันกินอะไรยัง
บ่ทันเดือด
พอดีเลยว่ะ
พอดีว่ะ
พอดี มันเดือดเราไปต้ม
อ่อมหอยสูตรยายเซียนครับ อันนี้ก็สิคั้นส้มผัก เขาเอิ้นผักกาดหยัง
ผักกาดกุ้ง กาดกุ้ง
กินกับป่นกับลาบแซ่บมากเลย ลาบ ลำไป
โอ้ย ทางนี้ก็ฟดกันเลย มาซิม มาซิม บ่ มันบินเล่นอยู่แถวนั้น
เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนั้นมันหากินเหรอ เขาเกลือคำบ้านนี่มันกำลังกิน ขึ้นกินหว่างบ่าย บ่ แล้วนี่มันกินหว่างบ่ายมันก็ลงไปอีก กลางเว็น กลางเว็นมันก็นอนเฉยอยู่
เดี๋ยวจังเรามากินกันครับพี่น้อง อ่อมๆ นะครับ มาซิมอันอีนี่ อ่อมหอย
แกงหอย แกงหอย
ต้มอะไรนี่
พอดีเลยบ่
พอดีนะ ใส่บ่ ใส่มะขามหรือว่านี่
เออ มันบ่สมปานใด
ยายเทียนบ่ได้ใส่ผสมเลยนี่
เออ บ่ทันใส่ส้มมันบ่
ใส่แล้วส้มแกงหอยมันสิใส่ส้ม
ใส่แล้วเลย
โอ้ย บ่แม่นดอกเว้ย
อ้าว บ่ต้องใส่ซั่น
ตามใจเรา
อ้าว บ่ต้องใส่
นี่ก็พอ นี่เลย เอาสิ
แรงบ่มีน้ำ
สักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่มากินครับ
ใส่ส้มอยู่ด้วยแกง
ฮะ
แกงหอยข่อยใส่อยู่ด้วยส้ม
บ่ <laughs> คนละสูตร คนละสูตร สูตรไผสูตรมัน นี่ครับ บรรยากาศแลงๆ นะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าอยู่แต่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสนะครับ ติดโควิด ยามไปลำยังเบิ่งพี่น้อง ก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ อีกสักครู่มากินข้าวด้วยกันนะครับ อีกสักครู่นะครับ กล้วยเขาตัดไปเลยนะกล้วย ฮะ ข่อยละตัดครับ บ่ปั๊ม หลังจากแกงแล้ว ก็ยังก็กินมัน โอ้ย ทาจูบ จูบมา มาเด้อพี่น้อง แม่ยายรวยเด้อ แม่ยายรวย ยายรวยแล้วมากิน
ก็ได้
หอยจูบครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ มันบ่ขม
หึ
หอยขัวเนาะ
อาหารอีสานบ้านเฮาครับ มาเด้อทีมงาน ช.กินเกลี้ยง มีหอยกะปูครับ
ตอนใหญ่กว่าบ่
กินแนวนี้บ่ต้องเข้าร้านครับ บ่ต้องย้านโควิด
<laughs> สองสาย
มาพี่น้องมา
มันใหญ่ๆ มัน
โอ้ย เฮ้ย โตอ้วน
ลูกพันธุ์ให้มันเด้ มาฟังอย่างก่อน
กินสองคนครับ พ่อใหญ่กินละ
เออ
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
หืม
แซ่บ
มื้ออื่นเฮ็ดหยังมื้ออื่น เมนูหยังมื้ออื่น
ป่นกะปู
มื้ออื่นป่นกะปูพี่น้อง
ลวกผัก
เอา ขออนุญาตกินก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ